สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Simulator นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมแบบว่าขายของนะครับทุกคนนะฮะ กดตรงนี้เอา แล้วก็เดินไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด เอา นี่ไง <laughs> ก็ขายเท่าไหร่นะครับ มันอยู่ที่นี้แล้วน่าจะขายห้าสิบ แต่ว่ามันบอกว่าให้ขายห้าสิบหกนะ <laughs> เอาสัก สี่สิบนี่แหละ ราคากลางๆนะ ฮะ สอง ห้า สี่ หก หนึ่ง โฆษณาเยอะนะเนี่ย โฆษณาเยอะมากนะครับ ผมปิดหนึ่งแล้วนะ แล้วก็นะครับ ตอนนี้เราจะไป <laughs> ทิ้งของ แล้วทิ้งกล่องนี้เลยเหรอ ต้องทิ้งแต่ถังขยะนะครับ เอา เออ นี่มันคืออะไร เราต้องเปิดใช่ไหม นี่เราเปิดแล้วทุกคน เกมครั้งแรกนะฮะ มีคนเล่นสวัสดีครับคุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าจะซื้อเท่าไหร่ครับ อุ๊ย อันเดียวเหรอครับคุณลูกค้า ต้องกดติ๊กอย่างเงี้ยเหรอ กดยังไงอะ อ๋อ สี่ โอเคครับคุณลูกค้า เราต้องทอน หกสิบ นะครับ ก็คือ ห้า แล้วก็นี้นะครับ แล้วก็โอเค เอา เฮ้ย ผมทอนผิด รีเซ็ตก่อนนะครับ เท่าไหร่วะ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เส้นกะ อันนี้ กับ อันนี้ โอเค ทุกคน อ่า คุณลูกค้าครับ ใจเย็นนะครับ คุณลูกค้า โอเคครับ โอเค รับเป็นบัตรเครดิตนะครับ อ่า หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับผม โอเคครับลูกค้า ไปต่อนะครับ อือหือ บัตรเครดิตอีกแล้ว โอ้โห ดีมากเลยครับผม สองจุดแปดศูนย์ นะครับ อือหือ โอเคครับลูกค้า โอ้ย เครดิตอีกแล้ว โอ้โห ดีมากเลยครับ สวย <laughs> แล้วก็ อุ๊ย เป็นเงินสดนะครับ ทอน สี่สิบแปดจุดหก เซนนะฮะ หกสิบ เซนนะใช่ไหม ก็ประมาณ หนึ่ง สอง ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ หกสิบ ปึ๊บ โอเคครับคุณลูกค้า เอา วิดีโออีกแล้วนะครับ อือหือ โอ้โหคุณลูกค้าครับสวัสดีครับ สองจุดแปดศูนย์ นะฮะ โอ้โห ขายไปแล้วครับ หืม หนึ่งเซนนะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ อือหือ คุณลูกค้า โอ้โห ดีมากเลยครับผม อืม ของหมดแล้วครับ <laughs> เราทำยังไงต่อครับ เราต้องไปสั่งซื้อตรงนี้นะฮะ อ่า เอาที่นี่ แล้วก็กดซื้อมานะครับ รอนะครับทุกคน รอกดซื้ออีกนะ นี่ แล้วมันจะมาให้เราแล้ว ฟึบ อะโวคาโดนะครับ สูงสุดที่ สามสิบ นะ เราจะขาย สามสิบ นี่นะครับผม เราได้กำไรนะ แล้วก็เก็บอันนี้มา เออเออเออโอเคครับ ลูกค้ารอแป๊บนึงนะลูกค้า ลูกค้ารอก่อนนะครับคุณลูกค้า ทิ้งเลย <laughs> ทิ้งเลยครับ โอเคครับ เป็นเงินสดนะครับ สิบเอ็ด บาทนะครับ สิบเอ็ด ปึ๊บ แล้วก็ ห้าศูนย์ นะครับ โอเคครับคุณลูกค้า ขอบคุณครับ อื้อหือ มันเครดิตแล้วครับ สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับผม โอเคครับคุณลูกค้า งานมาเทมาเทไปนะครับผม เทอะไรเหรอครับ ไม่รู้ฮะ คุณลูกค้า ยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้า โอเคครับ อื้อหือ เราเป็นเงินสดนะครับ ทอนนะครับ ตัวนี้ทอนห้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบ นะครับ โอเคครับลูกค้า อุ้ย เวลหนึ่งแล้วครับทุกคน โอ้โห ดีมากเลยฮะ กดการ์ดนะครับทุกคน เก้าสิบ มัน ยังนี่ เหมือนมันมาแลกเงินนะฮะ <laughs> เหมือนมาแลกเงินเลยนะ โห โฆษณาเยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวจบ เดี๋ยวผมจะปิดร้านแล้วก็ปิด อี พี นะนะ โอเคฮะ สี่จุดสี่ศูนย์ นะฮะทุกคน อื้อหือ ปึ๊บ เครดิตอีกแล้ว สวยมากเลย ผมอยากได้เครดิตอ่ะ อืม คนรวยเขาใช้เครดิตกัน จริงนะฮะ อืม มันมาแลกเงินหรือเปล่านี่ <laughs> ไม่แลกเงินนะเนี่ย ดูทรงละ เชิญเลยครับคุณลูกค้า เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ โอเคครับคุณลูกค้ารอแป๊บนึงครับ โอเค เงินสดนะครับ ทอนสิบเซนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับคุณลูกค้า โอเคครับ เชิญเลยครับคุณลูกค้า โอ้โห ของก็จะหมดแล้วดิ โอเคครับลูกค้า เงินสดอีกแล้วนะครับ อื้อหือ ฮะ ช้านิดนึงครับผมผมอันนี้ครับเบอร์เบอร์นิดนึงครับ <laughs> แล้วก็ทอนเจ็ดสิบนะ โอเคครับลูกค้า เชิญเลยครับคุณลูกค้าอื้อหือของหมดไวมากเลยครับคุณลูกค้าผมต้องสั่งของนะทุกคน สั่งอะไรนะ สั่งอันนี้สั่งอันนี้สั่งอันนี้ สั่งอันนี้เอ้ยลองสั่งนี้ด้วยนะเผื่อมันมานะฮะ ต้องรอนะเราต้องใช้เร่งนะปุ๊บ มันก็จะมาให้เรา นี่เราเร่งไป ปึ๊บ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 ปั๊บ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  ถ้าเราเร่งปั๊บ ก็จะมาให้เราปึ๊บ อะโวคาโดเลยครับคุณลูกค้า โอเคครับเอ้า <laughs> แป๊บนึงลูกค้า คุณลูกค้าขอโทษครับ เครดิตนะครับ สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับผมโอเคครับคุณลูกค้า โหคุณลูกค้าเครดิตนะครับ สี่จุดสี่ศูนย์ ครับคุณลูกค้าโอเคอือหือโฆษณาไปอีกแล้ว <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเกมนี้เท่าไหร่มันมีโฆษณาเยอะมากครับ อือหือ อะโวคาโดนะฮะ อะโวคาโดอะโวคาโด ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน แป๊บนึงครับลูกค้าสักครู่นะครับลูกค้าโอ้โห เงินสดอีกแล้ว โอเคครับลูกค้าขอบคุณครับเวลสองนะทุกคนโอ้โหเป็นเวลสามแล้วนะครับ ขอบคุณครับ อื้อหือเครดิตอีกแล้วนะครับ สามจุดห้าศูนย์ นะครับอื้อหือขอบคุณครับคุณลูกค้านะครับผม หมดหรือเปล่าโอ้ยยังไม่หมดนะฮะ คุณลูกค้า มาอีกแล้วนะครับผม หกจุดสาม นะครับตอนหนึ่งเซนนะครับ หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ นะครับตามนั้น ลูกค้าก็ต่อนะลูกค้าไม่ต้อง รีบนะครับทุกคนโอ้โหขอบคุณครับอื้อหือ แบบนี้เนี่ยผมชอบนะฮะ <laughs> สุดนะครับลูกค้าโอ้โหเครดิตแล้วครับโอเคครับ เรียบร้อยครับลูกค้าเดี๋ยวผมขอทิ้งถังขยะก่อน อ้าวอ้าวคุณลูกค้ามาพอดี ผมทิ้งไม่ได้ละ <laughs> เงินสดนะครับทอนโอเคครับคุณค้านะครับ ลิ้นพันนะ <laughs> ลูกค้าอีกแล้วนะครับ ค่าอะไรแถววะ <laughs> โอเคครับคุณลูกค้าขอบคุณครับทอนสามนะครับ สิบศูนย์นะครับโอเคครับคุณลูกค้าขอบคุณครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับทิ้งอันนี้ด้วยนะฮะ ชิบปึ๊บเอา ทิ้งขยะด้วยนะ เพื่อจะทำให้เราดีขึ้นนะครับ โอเค วางตรงไหน เอา ว่าไงวะ อ๋อ มันยังไม่มีตู้เย็นนะฮะ อ๋อ มันยังไม่มีตู้เย็น อ๋อ ทุกคน เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน แค่นี้แหละ ส่ำนี้ก่อน บ๊ายบายครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่รู้ว่ามันสนุกหรือเปล่านะ แต่ว่าผมขอเป็นแบบลงแบบเรียวๆไปก่อน โดยที่ไม่ต้องตัดอะไรนะ <laughs> ขออนุญาตนะครับทุกคน ครับ